สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องสปอร์ตโซน โซนของคนรักกีฬาฟุตบอล วันนี้เราก็มีข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทย และวงการฟุตบอลอาเซียน และวงการฟุตบอลเอเชีย มาอัปเดตให้รับชม เหมือนอีกเช่นเคยนะครับ ปากดีรับตรุษจีน โค้ชปาร์คเหน็บช้างศึกก็ไม่เคยชนะบอลโลกรอบนี้ การแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้าย โซนเอเชีย วันอังคารที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมชาติเวียดนาม ที่แพ้ เจ็ด นัดรวด ไม่มีแม้แต่แต้มเดียว อันดับ หก ของกลุ่ม บี เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจีนที่ เจ็ด นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สี่ นัด มี ห้า แต้ม รั้งอันดับ ห้า ของกลุ่ม โดยนัดนี้ทัพดาวทอง ต่างหมายมั่นปั้นมือจะเก็บ สาม แต้มเหนือทีมมังกรแผ่นดินใหญ่ เพื่อฉลองเทศกาลเต็ดหรือปีใหม่ของเวียดนาม งานนี้โค้ชปาร์คฮังซอ กุนซือชาวเกาหลีใต้ของเวียดนาม ที่มีแรงกดดันจากกระแสแฟนบอล ซึ่งไม่พอใจฟอร์มทั้งจากฟุตบอลโลก รวมถึงผลงานในศึกชิงแชมป์อาเซียนที่ไม่สามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์ได้ แถมยังแพ้ทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศ ออกมากล่าวว่า ผลงานนัดที่เราแพ้ออสเตรเลีย สี่ศูนย์ ถือว่าสกอร์เยอะมาก ฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอน ผมต้องขอโทษที่ทำให้แฟนบอลผิดหวัง เพียงแต่เราต้องเข้าใจว่าเวียดนามผ่านเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียเป็นครั้งแรก คู่แข่งของเรานั้นอยู่ระดับสูงของทวีป การอยู่ในลำดับล่างสุดของกลุ่มไม่ใช่เรื่องแปลก ที่ผ่านมาทีมในอาเซียนอย่างไทยก็เคยมาถึงรอบนี้เช่นกัน แต่พวกเขาก็ไม่เคยชนะใครเหมือนกับที่เราเป็น เทศกาลเต็ดหรือปีใหม่เวียดนาม มันเป็นวันแรกของปี ผมและผู้เล่นของเราเตรียมตัวเป็นอย่างดี แน่นอนว่าแฟนบอลเวียดนามรอคอยนัดนี้ และเราจะเอาชัยชนะเหนือทีมชาติจีนให้ได้ โค้ชปาร์คฮังซอกล่าวครับ เรามาดูข่าวทางด้านชนาธิปกันบ้างนะครับ เปิดเหตุผลค่าตัวชนาธิปลดลง แต่ยังเป็นเบอร์สามของแชมป์เจลีก ภายหลังจากที่เจชนาธิปสงกสินกัปตันทีมชาติไทย ตัดสินใจย้ายจากคอนซาโดเล่ซัปโปโร สู่สโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมแชมป์เจลีก สี่ สมัย ซึ่งเว็บไซต์ ทรานสเฟอร์มาร์เก็ต ดอท คอม ได้เผยแพร่มูลค่าของชนาธิปเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทย อัปเดตเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยระบุว่ามีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าสิบหก ล้านบาท อย่างไรก็ตาม จากมูลค่าที่ประกาศมานั้น ถือว่าลดลงจากปีก่อนที่มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านยูโร หรือประมาณ หกสิบสาม ล้านบาท ทั้งนี้สาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากการที่ดาวเตะรายนี้มีอายุมากขึ้น บวกกับผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมากับฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรนั้น ตัวชนาธิปได้ลงเล่นเพียงแค่ ยี่สิบสาม นัด ทำหนึ่งประตูกับ หก แอสซิสต์ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งนั่นเอง ขณะเดียวกัน ชนาธิปยังถือเป็นผู้เล่นเบอร์หนึ่งของประเทศไทย อีกทั้งยังมีมูลค่าอันดับที่ สิบเจ็ด ของเจลีก และอยู่ที่ลำดับ สาม ของคาวาซากิฟรอนตาเล่ เป็นรองเรอันโด ดามิเยา กองหน้าชาวบราซิล และโซโก ทานิกุชิ กองหน้าทีมชาติญี่ปุ่น ครับ เรามาดูทางด้านมาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือชาวญี่ปุ่น ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ กระหึ่มถึงญี่ปุ่น อิชิอิ คนแรกประวัติศาสตร์ สิบสอง ปีทีมยักษ์เมืองไทย ผลงานของมาซาดะ อิชิอิ กระหึ่มถึงแดนอาทิตย์อุทัยกันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่กุนซือชาวญี่ปุ่นดีกรีกุนซือยอดเยี่ยมเจลีก เข้ามาทำหน้าที่กุนซือคนใหม่ คุมทัพบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองไทย เขาก็พาทีมสร้างผลงานอันยอดเยี่ยม จารึกประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ด้วยการเป็นกุนซือคนแรกในรอบ สิบสอง ปี นับตั้งแต่แต่งตั้งสโมสรบุรีรัมย์เมื่อปี สองพันสิบ ที่พาทีมบุรีรัมย์ออกสตาร์ทเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง ได้มากถึง ห้า เกมติดต่อกัน และพาทีมยิงประตูคู่แข่งมากถึง สิบสอง ประตู ซึ่งนัดล่าสุดอิชิอิพาบุรีรัมย์บุกไปชนะเมืองทองยูไนเต็ดถึงถิ่น หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทั้งนี้โปรแกรมต่อไปมาซาทาดะ อิชิอิ ลุ้นจารึกประวัติศาสตร์พาทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเก็บชัยชนะ หก เกมรวด เขาจะทำได้หรือไม่ บุรีรัมย์มีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของสโมสรพีทีประจวบในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามาซาทาดะ อิชิอิจะจารึกประวัติศาสตร์พาบุรีรัมย์เก็บชัยชนะ หก เกมรวดได้สำเร็จหรือไม่นะครับ